พี่น้องมาเบิ่งบักเฟียง เทศกาลคริสต์มาสเริ่มแล้วพี่น้อง มันเขาผลไม้บ้านเฮามาขาย อันนี้หมากสีดานะคะ อันนี้คือหมากสีดา อันนี้หมากเฟียง มะเฟียงตกภูขางซี่บอยวาขี่สร้าง อันนี้ อัน เขาเอิ้นหยังก่อ หมากปงเป่งพี่น้องอะโวกา หมากมังกรหมากเฟียง มะนาว มะพร้าวส้มโอ บ่มีบักแฟงแตงโมหมากมังคุดโลเท่าใดหมากมังคุด มาจากอินโดนีเซียโลละ30ยูโร หมากมังคุดโลละ30ยูโร มาเบิ่งหมากเงาะปื้อคือผู้ให้แท้หมากเงาะ หมากเงาะโลเท่าใดฮัมบูตอง บักฮุง ขายเป็นหน่วยหน่วยละ4.25ใช่ละหมากเงาะอะ Fruit de passion โอ้หมากกระทกโลก เบิ่งหมากเงาะแม่พี่น้องดูเงาะ อันนี้โวกาใหญ่ อันนี้บักพริกเผ็ดเด้บักพริกปากโพงโอ้ถุงอยู่นี่ อันนี้ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดบ่มี มีแต่ขิง นี่กระทกโลกหน่วยละ วิตามินอย่างคักเลยนี่พี่น้อง1ยูโรเท่าใด หน่วยละ1ยูโร9มาจากประเทศโคลัมเบีย ไปเอาก่อนเอามากระทกโลกก่อน ลูกสาวมัก อันนี้วิตามินอย่างดีพี่น้องสำหรับ บำรุงสายตาพร้อม และบำรุงแก้อัลไซเมอร์ คันบ้านเฮากินเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มาจากโคลัมเบียเด้นี่ กระทกโลกโคลัมเบีย หรือว่า fruit de passion fruit de passion กระทกโลกก็เป็น พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นหมากหยังเกาะ มันกระทกโลกบ้านเฮาเอิ้นหยัง ภาษาไทยแหมเขาเอิ้นกระทกโลกบ่ สามหน่วยพี่น้องสามหน่วย3ยูโรกว่าหน่วย1ยูโรกว่า บำรุงของดีมีประโยชน์ อันนี้แอปเปิลเด้อพี่น้อง อันนี้คือแอปเปิล นี่สายแอปเปิลเนี่ย พอจะไปทำบูตอง
Ah oui, il est un peu vieux quand même.
เออ อันนี้หมักเฟียงหมักตกภูขังสี่ไว้วาขี่สร้างพี่น้อง คำตอบคือหมักเฟียง บ่ โลเท่าใดหมักเฟียงหมักเฟียงนี่ มันเขาสิเอามาช่วงเทศกาลคริสต์มาส อ๋ออันนี้หมากอีหยังนะพี่น้องเฮ้อเหลืองๆจั่งซี้แหม คือกระทกโลกเนาะ อ๋อ นี่มังคุด อันนี้หมากอินทผลัมแบบแห้งไปเอาบักนาวก่อนพี่น้อง บักนาวเท่าใดบักนาว เอาบักนาวเขียวก่อน มาช็อปพี่น้องจ๋า มาช็อปมาเห็นผลไม้บ้านเฮาดีใจ อันนี้หมากลิ้นจี่เด้นี่ มาเห็นผลไม้บ้านเราดีใจ แต่บ่ซื้อ แพงโพด เอาบักนาวก่อนพี่น้อง ได้ของเต็มรถ ข่อยได้กุ้งไปเฮ็ดกุ้งแห้งพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ข่อยสิไปเฮ็ดกุ้งแห้ง กุ้งสองแพ็ค เฮ็ดกุ้งแห้ง เออ สิพาไปเบิ่งหมากอันนั้น หมากลูกพลับเด้อพี่น้องเด้อ หมากลูกพลับ นี่ลูกพลับ ลูกพลับ กากี ลูกพลับหน่วยนี่มันเป็นทรงนี่ บ้านเฮามันเป็นแปะๆ เนาะ อันนี้องุ่นนะคะ มาดูผลไม้ นี่บักบกเขาขายนี่ พี่นาดเบิ่งบักบก 899 นี่บักบก อันนี้ลีจี้ ที่หันถาข่อย อันนี้ผัว ป้า <laughs> อันนี้หมากลูกแพร บ่แม่นไหมไทยเนี่ย ลูกแพรเด้ ตาพี่น้อง นี่ข่อยเอาแล้ว ข่อยเอาแบบนี้ ไปพี่น้อง ไปต่อ เออ มาเบิ่ง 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 อันนี้มันมาจากอียิปต์เด้นี่ อันนี้มันแก้ว เบิ่งลูกพลับพี่น้อง งามบ่ หน้านี่เป็นหมากลูกพลับ อันนี้มันบ้านเฮานี่ แต่ว่ามาจากอียิปต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ โชคดีมีสุขจ้า จุ๊บจุ๊บ